เออ Minecraft อืมเปลี่ยน skin หน่อย เอาไอ้นี่แหละ อืม ที่แต่ง <coughs> เอาละตั้งโลกนะ อืม normal normal อืม ไปเลย เอาชีวิตรอด อะไรเนี่ย ไม่รู้อ่านไม่ค่อยออก กดมั่ว เอาละแล้วก็อยู่ในโลก เออ ยังไม่ปรับปุ่มเลย หมุนเร็วจะมาตาลาย หมุนจอยี่ห้าเออ ไป ตัดต้นไม้ เล่นยันเช้าแม่งเลย ไม่ได้เล่นนานก็จะงงๆหน่อย เพราะมันอัปเดต ใหม่ๆมาเรื่อยๆ อืม เอาเนื้อมึงมา ไก่ตัวหนึ่งลงไปเล่นน้ำตาย อ๋อ ดินเหนียว เอาหินที่มันจุดไฟแช็กได้ นี่ไง ดอกมาละ ทิ้งไป ไปขุดหินก่อน ขุดหิน จะพังละจะพังละ อืม ที่ขุดไม้พังซะเลย เฮ้ยลืมไปนี่วะเออ เอ่อ ติดตั้งพิกัดเปิด โอเค ตอนนี้พิกัดอยู่ที่ เออนะ ดาบ ขวาน โอเคใกล้อีกไม่กี่นาทีก็จะมืดแล้ว เอาเนื้อมึงมาไอ้หมู อืม ฟันว่าวเออไอ้ไก่เอาไหมเนื้อ แกะตายนะ รอด เออ โอเค เอาละ เอาไม้ไปเนี่ย ตัดต้นไม้ บริเวณรอบๆ ข้ามเวลา อุ้ย แกะสองตัว โอ้ ดีเลย จะได้ทำเตียงนอน ไปเอาอาหารก็ต้มสุกแล้ว เออ โอเค กด กดออก เออ แดกเนื้อหมู ย่าง เออ โอเค ไป แกะ เอาขนมึงมา ลา อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง Enderman โอ้โห อืม ยอ วะ อ้าว เฮ้ย มี นี่ โอ้ ตรงนี้มีลาวา โอ้ เยี่ยมเลย แกะ เออ ตัดไป Enderman คงไปแล้วมั้ง เออ ไปแล้ว ซอมบี้ โอ้โห กลัวที่ไหน ไม้หมดเลย อืม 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 ตายไป เจ้า creeper ไป อย่ามายุ่ง โอ้ ตรงนี้มีรูถ้ำ โอ้โห ตกไป โอ้ ตรงนี้แสงสว่างดี เพราะมีลาวา <coughs> เตียงนอน เตียงนอน เออ เตียงนอน นอนตรงนี้เลย นอนเลย นอนเลย เออ อย่ามี creeper มันเกิดตรงนี้ในฮะ ตายคาที่นอนเนี่ย โอเค save ตรงเนี้ยนะ <coughs> โอ้โห ไอเวร ใครยิงธนู ว่า ไหนวะ skeleton อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ เจอแล้ว อ๋อ อยู่ตรงนั้น อะไร อะไร อยากตายแล้ว อ่า อ่า เข้าไป แน่จริงออกมารับแสงดีวะ อืม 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 แลกกัน แลกกัน หมากัด หมากัดตาย เฮ้ย น้องหมา เอามา โอเค หวังว่าสองกระดูกจะติด โอ้ค่ะ กระดูกเดียวติด ไปไปไป มานี่มานี่ มาเฝ้าเตียงนอนให้หน่อย โอ้โหวางวาร์ปมายังกะ หมามีเชื้อ Enderman ด้วยวะเออ แต่ตรง ตรงนี้สร้างเป็นบ้านดีวะเนี่ย ไม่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  ตรงนี้ไม่เหมาะกับสร้าง เพราะอยู่ติดลาวา เดี๋ยวไฟไหม้พอดีนะ แพงโอเค ตัด ไม้ไผ่นี้จำเป็นเออ ทรายทรายทำ ปัง ปังตายซะ ไอตัวหน้าขยะแขยงไง อืมอืมไม่ ไม่ต้องตีตัวหรอกอืม อืม ทันปะเนี่ย เออมันมาแล้วโอ้โห อะไรนี่แน่ <coughs> เออ มาเดี๋ย ติดเหรอ มา กระจอก อ๋ออ๋อ อันแน่ มา หนีไปไหนวะไอ้วีนแล้วจะตายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ตายวับ อืม ไม่ drop Ender Pearl ไอ้เวน drop อืมดินกระลัวกระลัวให้ตัวอีกโอ้ แย่แย่แย่ ที่นี่เป็นบ่อน้ำ <coughs> ยา ต่อไปสีแดงกับเตียงสีแดง กระแตก ตอนนี้ก็ตีสอง อ๋อร้อนเหลือเกินซอมบี้บึกได้กล่าวไอ้ชิบหายโอ้ว่าละเอ๊ะ มันเจ็บไหมรู้ไหม อ้าวลงไปแช่น้ำเหรอซอมบี้ อ่า อ่าฝนตกเฉย เจ้าหมามานี่เออ เออข้างในมันเปียกฝนโอ้ แล้วก็เดินออกไปเอ๊ะ จริงๆเลย อ่ะเข้ามา โอ้อยู่ข้างนอกมันเปียกอืมอืมสะบัดขนนี่ แล้ว กระจกยังไม่สุก นอนก่อนแล้วกันเดี๋ยวซอมบี้มันเดินเข้าบ้าน ไอ้ creeper มันก็เดินเข้าบ้าน เตียงย้อมสี ข้ามจะ ลึกเปล่าวะ อุ้ยน้องหมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปเอากระดูกก่อน โอ้หายไปซะละไม่ไก่ตัวติดกัน